โอเค เอาเลย เปิด
เดี๋ยวปิดไฟปิดไฟ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยืนยืน
ไอ้โบมันจะหมดอยู่แล้วนะ ปิดก่อนปิดก่อนลูกปิดก่อนไป
เดี๋ยว เอาเนี้ยเข้าไปให้มัน แล้วก็เนี้ยค่อย
ให้มันเปิดเองเนาะเดี๋ยวเพิ่งเอานี้ให้ไปให้ก่อนนะให้ก่อนนะ
ทุกคนพร้อมค่ะ
โอ้โหจะลืม
ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
Happy birthday to you
พี่เต้ยดูสด
เปิดเพลงอะไรวะ
เออปิดก่อนไหมอ่ะแฮปไปแฮปไป ขยับมา
Happy birthday to you
Happy birthday to you
มันไม่มีควันแล้วอ่ะ ไม่มีควัน
นักศึกษาคาว่าทุกคนควรจะไปเรียนร้องเพลง Happy Birthday กันใหม่
แกดูแกดู
เปิดไฟเปิดไฟ
ยังเป่าเทียนก่อนเป่าเทียนก่อน
เป่าเทียนก่อน
เป่าเทียนก่อนเป่าเทียนก่อน
อ่ะเป่าเทียนก่อน
หนูพยายามมากที่จะให้มีไดไอ
ขอบคุณครับ
ไม่มี
ขอบคุณครับ
ของขวัญของฉัน
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็
เค้กเค้กเค้ก
ไม่ไม่พี่
เอาได้นะ
ฉันเป็นเด็กที่มีความสนใจกับทุกอย่างทำไงดีวะ มันต้องหักปะไดไอซ์มันถึงจะคู่อ่ะ
แนะ
จ๊ะ
มันมีอยู่ในตู้เย็นอีก
อันนี้นะในตู้เย็น
มันมีอีก
ไปหั่นนะไปหั่นนะไปหั่น